สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้าน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นบทที่สามนะครับ ของการสร้างบ้าน หลังจากบทที่หนึ่งกับบทที่สองผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือ เราได้ ลงเข็มนะครับรากฐาน ทำแบบตอหม้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราก็จะมาทำแบบเสา นะครับ ซึ่งเป็นเสาหน้าสิบ อย่างที่ช่างอ๋อเคยบอกไปนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับจะเป็น ลักษณะยกพื้นใต้ถุนนะครับ ประมาณเมตรสี่สิบ นะ สำหรับเสารับพื้นนี่เราก็จะเอาใหญ่หน่อยนะจะใช้หน้าสิบ เดี๋ยวเราจะ ตั้งเสาแล้วเราก็จะเทพร้อมกับ ตัวตอหม้อไปเลย เพื่อนๆมาดูวิธีการผูกเสากันนะครับ อันนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือเสา จริงๆตัวนี้เป็นเสาหน้าสิบ แต่เราจะใช้ปลอกเนี่ย ช่างอ๋อจะใช้ปลอกสำเร็จหมดเลยนะครับ นี่นะครับปลอกสำเร็จนะครับถ้าเราใช้เสาหน้าสิบเราก็ต้องต้องใช้ปลอกแปดนิ้วนะครับ นี่ เสาตัวนี้เราจะผูกแปดเส้นเลยนะครับตัวตั้งเนี่ย นี่ขึ้นได้สามด้านละ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเสาตัวนี้เราต้อง ดัด ดัดตีนมันออกไปอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกลักษณะเป็นตีนช้างนะครับแล้วก็ดัดตะขอหน่อย ดัดให้มันงอให้ปูนมันเกาะหน่อยนะครับ นี่ เราก็จะผูกไว้อย่างนี้ ตัวนี้เริ่มแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ จริงๆเราก็ควรหาโต๊ะมา หาที่ตอกค้ำเนี่ยมาทำอย่างนี้นะครับ จะได้ เดินได้รอบทิศทางนะครับ เวลาเราขึ้นไปสี่ต้นแล้วเนี่ย ช่างอ๋อจะใช้วิธี โดยการเอามาตั้ง แล้วก็วางกับพื้นอย่างนี้นะครับเพราะเพราะเวลาเราเอาไปวางที่ ตะแกรงตะกร้อนะครับ นี่มันจะได้ วางได้ระดับของมัน ใกล้เคียงเอานะครับ ตัวนี้จะเป็นแปดเส้นนะ นี่เพื่อนดู จะถักนี้รอบเลยนะครับ นี่จะมีรอบอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะยกพื้นสูงประมาณเมตรสี่สิบ ตัวนี้ ช่างอ๋อใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลนะครับ เรียกว่าเผื่อไว้ขึ้นสองชั้นไปเลย นี่นะนี่นี่นะครับเหล็กข้ออ้อย ใช้สิบสองมิลแปดเส้นอีกต่างหาก เผื่อไว้ก่อนดีกว่านะครับเผื่อว่าอยากจะ ต่อเติม ขึ้นชั้นสองเป็นโครงเหล็ก นะครับ เป็นไม้ฝาเชอร่าอะไรต่ออะไรได้นะครับขึ้นเป็นชั้นสองแต่ถ้าเราจะขึ้นเป็นปูนนะครับชั้นที่สองนี่ ก็จะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะขึ้นเป็นสองชั้นปูนอย่างนั้นนั้น รากฐานเราต้องแน่นกว่านี้อีกนะครับอาจจะต้องตอกเข็ม เพิ่ม นะครับ จากสองต้นก็อาจจะเป็นห้าต้นอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่พื้นดินด้วยนะครับอยู่ที่ภูมิประเทศ นะครับ ลักษณะ ของดินบริเวณที่เราปลูกบ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็ผูกได้ ทำได้ไปหลายต้นแล้วนะครับเนี่ย พวกนี้จะเป็นเสาที่รับพื้นนะ แต่ว่าจะมีอยู่สองต้นที่ช่างอ๋อจะให้มันขึ้นไปเป็นเสาบ้านด้วยเลย
ประคอง
สำหรับเสาต้นนี้นะครับ ก็ จะมีความพิสดารกว่าเสาต้นอื่นหน่อยนะครับ
คอขวด
เพราะว่าเสาต้นนี้ช่างอ๋อจะเอาขึ้นไปจาก จากตอหม้อขึ้นไปเลย นะครับ ส่วนเสาอื่นก็จะเอาแค่ ไปรับแค่พื้นก่อนนะครับจะมีแค่สองต้นนะครับก็คือเสาเอกกับเสาโท ทีนี้มันก็จะมีความพิสดารอยู่ เหมือนกับว่าเสาตัวบ้านเนี่ย เราใช้หน้าแปด นะครับแต่เสาฐานรากเนี่ยเสาที่ รับพื้นชั้นล่างเนี่ยเราใช้ หน้าสิบนะครับ ทีนี้มันก็จะต้องสอดเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับ
อันนี้
เสามันจะสอดเข้าไป
อันนี้แหละ
นี่นะครับ นี่ดูเสาต้นนี้นะครับมันจะเล็กกว่า นะครับจะเล็กกว่าเสาต้นนี้ จริงๆมันก็ จะเสามันตัวนี้มันจะเสียบเข้าไป อ่ะทีนี้มันก็จะต้องลดหลั่นกัน
มัดหลัง
มันจะลดหลั่นกันนะครับก็เหมือนกับเราเอาเสาหน้าหกเนี่ยเสียบเข้าไปในหน้าแปด เอ้ยไม่ใช่ก็เหมือนกับเราเอาเสาหน้าแปดเนี่ยครับเสียบเข้าไปในเสาหน้าสิบ นะครับนี่คือเสาหน้าแปด นะครับ
ดิชานบิดนี้
เหมือนกับแต่อันนี้ไม่ใช่นะ
หัวหิน เบต้าหาย
จริงๆเหล็กเนี่ยมันไม่ถึงหน้าแปดนิ้วนะแต่ว่าเราเราทำแบบเนี่ย แบบมันจะเกินขึ้นมาหน่อยเป็นหน้าแปด นะครับ ปอกตัวนี้มันจะเป็นสิบห้าเซน เขาเรียกปอกสิบห้าอ่ะ
ลองเลยไหม
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูการด่องเสาคอม้า นี่นะครับเพราะมันลดหลั่น
ข้อขวด
นี่มันอย่างนี้นะครับ เราจะให้ตัวนี้ นี่เพื่อนๆดู
เออทางโน้นอะ
อ่ะดูนะครับ นี่ปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะลงมาละ
เอาไว้นั่นแหละไอ้ชานมัดนี่ชาน
นี่ นี่ เห็นไหมครับ
ชานมัดตัวนี้ยึดไว้
การหักคอม้า อันนี้ก็
เออนั่นแหละ
รัดจะนี่นะครับ
แล้วก็รัดไว้
นี่มันก็จะได้แล้วเพราะมันต้องเอสขึ้นมานะครับ มันจะเอสขึ้นมาเป็น อ่า
ใช่
จาก ข้างล่างจะเป็นหน้าสิบ นะครับแล้วก็เอสมาเป็น หน้าแปด นี่
โอเค
ช่างภาพเขาเรียกว่าด่องนะ
ดอง
ด่องคอม้า ช่างอ๋อจะเรียกเอสนะครับ
ได้ เรียกไม่เหมือนกัน อืม
ก็คล้ายๆกับเสาหน้าสิบที่เราผูกไปนั่นแหละครับ นี่ เพียงแต่ว่าเหมือนเหมือนกับเอาไอ้ตัวหน้าแปดเนี่ยสอดไส้เข้ามาแค่นั้นเอง นะครับแล้วให้มันทะลุขึ้นไปนู่นเพื่อว่าเราจะตั้งเสาเอกเสาโท ให้ได้ทันฤกษ์ งามยามดีนะครับของเจ้าของบ้าน นี่นะครับมันก็จะยาวขึ้นไปเลย ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ใช้ปลอก สิบห้า นี้ปลอกช่างอ๋อไม่ได้ดัดเองนะครับ ซื้อมาสำเร็จ จะมียาวๆอยู่สองต้น เดี๋ยวเราก็จะ ทำเสาไว้อย่างนี้ให้ครบตามจำนวนนะครับแล้วเราก็ ค่อยหาระดับแล้วก็ตั้งทีเดียว นี่นะครับก็ยกมา present ล่มๆหน่อย ก็คือช่วงล่าง นะครับ ช่วงล่างนี้ก็จะเหมือนกัน เพื่อนๆสังเกต มันก็จะขึ้นไปแปดเส้นเหมือนกันอย่างนี้แหละครับ แต่เราไล่ๆมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ข้างบน พอเลย อ่าเลยคานของชั้นหนึ่งไปแล้วนะครับ นี่ มันก็จะเหลือสี่ สี่เส้นละแต่ก็ยังเป็นข้ออ้อยสิบสองมิลอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าแปดละ เสาที่เราขึ้น อ่านี่เป็นเสาตัวบ้านนะครับ เสาบ้านเนี่ยก็จะเป็นหน้าแปดละ ตัวนี้เราจะผูกสี่พอนะครับสี่เส้นพอ นะครับเพราะว่าไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมายแล้วก็ข้างมันไม่ได้มีชั้นสองนะ แต่สามารถต่อเติมเป็นโครงเหล็กขึ้นชั้นสองได้เหมือนกัน เพราะเราใช้ข้ออ้อยสิบสองมิลไปแล้วเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ ช่างอ๋อจะใช้ตัวเนี้ย เบียดไว้มุมหนึ่ง เห็นนะ นี่นะครับ อึ๊บเดี๋ยวพลิกให้ดู นี่ เห็นนะ เพื่อนๆดู เราก็จะหักคอม้า เอ็ดขึ้นมานะครับ ครับจะดัดจะดัดเหล็กตัวนี้แล้วเอ็ดขึ้น ตัวนี้นะครับเสาตัวนี้ เราเข้าแบบให้มันเป็นเสา หน้าแปด แต่ว่า ปอกก็คือจะเป็นตัวปอกหกนิ้ว นะปอกตัวนี้ก็จะเป็นปอกหกนิ้ว นะครับ ตัวนี้คือเสาเอกเสาโทนะมีสองต้น ตัวนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยยาวๆนะ เดี๋ยวช่างอ๋อก็จะเอาเสาพวกนี้ไปวางบนหลุมตะแกรง อีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดู ซึ่งคลิปที่แล้วช่างอ๋อก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ ตัวนี้ก็เอามานอนไว้ต้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ นี่ครับลักษณะนี้ เดี๋ยวช่างอ๋อจะวางให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นภาพก่อน นะครับก็จะประมาณนี้ นี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ว่า ก่อนที่เราจะวางจริงๆเนี่ย เราจะต้องหาแนวที่เราจะตั้งเราจะตั้งเสาเนี่ยเพื่อว่าให้เสาเนี่ยได้แนวเดียวกันหมด นะครับด้านนี้ก็ต้องให้ได้แนวเดียวกันหมด แล้วก็ด้านนี้นะครับก็ต้องให้เสาได้แนวเดียวกันอีก ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเข้าแบบแล้วเนี่ยเสามันจะไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาเลเซอร์ยิง หาฉาก นะครับซึ่ง ขั้นตอนที่จะเอาเลเซอร์ยิงหาฉากเนี่ย เดี๋ยวช่างอ๋อคง อาจจะต้องนะครับแยกเป็นอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่ามันค่อนข้างมีความละเอียดเยอะ นะครับขั้นตอนหลายอย่างนะครับ อันนี้อันนี้ช่างอ๋อมาวางให้เพื่อนๆดูก่อน ตัวนี้พวกพวกนี้เวลาเรามาวางเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพอเราเราหาแนวได้แล้วเนี่ย เราก็จะมานะครับผูกติดกับ ตะแกรงตอหม้อนี่แหละ แล้วก็ ลวดเสาเนี่ยนะครับที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย ลวดของเสาเข็มเส้นเล็กๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามามาเชื่อมติดกับโครงตะแกรงตอหม้อนี่เลยส่วนเสาตัวนี้ก่อนที่เราจะเทนะ เราจะใช้ไม้ค้ำยันให้มันได้ แนวดิ่ง นะครับแนวตรง พวกนี้เวลาเราหาแนวหาฉากแล้วเนี่ย เราจะต้องขึงเอ็นก็คือพวกนี้ แนวเนี้ยเราจะต้องขึงเอ็นยาวไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็ให้เสาเนี่ย อ่า มันได้ตามความตรงนะครับตามแนวเอ็นที่เราขึงไว้ แล้วเดี๋ยวช่างอ๋อก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอันนี้ช่างอ๋อยังตั้งไม่ได้เสาพวกนี้ช่างอ๋อยังตั้งเลยไม่ได้เพราะว่าก็อาจจะต้องตั้งเสาเอกเสาโทก่อน แล้วเสาพวกนี้ค่อยมาตั้งครับตั้งทีหลัง ก็ สำหรับคลิปนี้ ช่างอ๋อก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างอ๋อด้วยนะครับ เผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิป ดีๆมีความรู้อะไรใหม่ๆนะครับช่างอ๋อก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ดู ทีหนึ่ง แล้วก็ พบกันคลิปต่อไปนะครับจะมีความสำคัญนะครับเป็นจุดสำคัญของการสร้างบ้านนะครับว่าเราจะสร้างยังไงจะตั้งเสายังไง ปลูกบ้านยังไงนะครับให้ได้ฉากอย่างที่ช่างอ๋อเคยบอกไปนะครับว่า บ้านเนี่ยเวลาเราสร้างได้ฉากปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะง่ายไปหมด ไม่ว่าจะการ เอาตู้มาวางหรือว่าการปูกระเบื้อง การทำหลังคา นะครับ อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างจะทำง่ายไปหมดนะครับ กระเบื้องเราก็จะได้ไม่ต้องตัดเป็นเศษเป็นเสี้ยวด้วย คลิปหน้านี้ช่างอ๋อจะเน้นในเรื่องของการ หาแนวหาฉาก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ